สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่ายูเครนนั้นได้มีการส่งโดรนพุ่งเป้าโจมตีศูนย์ฝึกทหารที่มีชื่อทางการว่าวิทยาลัยกองกำลังพิเศษรัสเซียของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่เมืองกูเดเมสห่างจากเมืองกรอสนีเมืองหลวงของสาธารณรัฐเชชเนียประมาณ35กิโลเมตรเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2567 นะครับมีการรายงานข่าวว่าการโจมตีครั้งนี้ทำให้เกิดไฟไหม้อย่างรุนแรงบนหลังคาอาคารหลังหนึ่งในวิทยาลัยที่รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งว่าวิทยาลัยสเปซนาร์หลังเกิดเหตุทางด้านรัมซานคาริยอฟผู้นำเชชเนียก็บอกว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีครั้งนี้ อาคารดังกล่าวนั้นไม่มีคนอยู่อาศัยและวิทยาลัยยังเปิดดำเนินการต่อไปได้ตามปกติ หน่วยงานสอบสวนกำลังหาตัวผู้อยู่เบื้องหลังหากรู้ตัวเมื่อไหร่เขาจะทำลายให้สิ้นซากและบอกด้วยว่าในอนาคตอันใกล้จะแสดงให้เห็นถึงการแก้แค้นชนิดที่จินตนาการไม่ออกเลยทีเดียวต่อมารัมซานคาดิยอฟบอกว่ามีเชลยศึกยูเครน10 คนถูกขังไว้ในสถานที่ดังกล่าวซึ่งการกระทำของยูเครนนั้นกลับกลายเป็นการสังหารทหารของตัวเองขณะที่พยายามทำร้ายเราในวันนี้แต่ก็ดูเหมือนว่าการโจมตีครั้งนี้กลายเป็นการทำร้ายตัวเองนี่คือคำพูดที่ทางด้านรัมซานคาดิยอฟนั้นได้ออกในแถลงการณ์นอกจากนั้นมีการรายงานข่าวเพิ่มเติมว่าวิทยาลัยกองกำลังพิเศษรัสเซียสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ฝึกอบรมสำหรับทหารและพลเรือนให้รู้จักยุทธวิธีของการรบการใช้อาวุธทักษะการซุ่มยิงศิลปะการต่อสู้การควบคุมโดรนการปฐมพยาบาลในสนามรบรวมถึงการโดดร่มโดยอาจารย์ที่วิทยาลัยเป็นอดีตสมาชิกหน่วยรบพิเศษที่มีความชำนาญมีประสบการณ์ในการสู้รบจริงในกองทัพรัสเซีย ทหารที่ถูกส่งไปแนวหน้าในยูเครนกว่า 47,000 คนผ่านการฝึกจากวิทยาลัยกูเตเมสนอกจากนั้นยังมีอาสาสมัครกว่า 19,000 คนผ่านการฝึกจากที่นี่ก่อนไปรบในยูเครนเช่นเดียวกันจึงถือว่าเป็นศูนย์ฝึกหลักแห่งหนึ่งสำหรับทหารที่จะไปสู้รบกับยูเครนในสมรภูมิรบยูเครนนั้นไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นการโจมตีเป้าหมายในเชชเนียครั้งนี้แต่หากเป็นจริงก็ไม่น่าจะประหลาดใจที่ผ่านมานั้นยูเครนใช้โดรนพิสัยไกลหลายรุ่นโจมตีเป้าหมายในรัสเซียที่อยู่ไกลจากแนวรบหลายร้อยกิโลเมตรรวมถึงคลังอาวุธและก็คลังน้ำมันและนี่อาจจะเป็นการโจมตีด้วยโดรนไกลที่สุดครั้งหนึ่งเมืองกุนเดเบสอยู่ห่างจากเมืองโอเดสซา 1,255 กิโลเมตรและห่างจากคาคีฟอีก 1,046 กิโลเมตรมีการรายงานข่าวนะครับว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่ยูเครนนั้นมีการโจมตีเป้าหมายในเชชเนียสาธารณรัฐทางตอนใต้ของรัสเซียที่อยู่ภายใต้การนำของรัมซานคาดิยอฟพันธมิตรใกล้ชิดและภักดีกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและถือเป็นการโจมตีเป้าหมายที่มีนัยยะทางสัญลักษณ์เพราะผู้นำเชชเนียให้การสนับสนุนรัฐบาลรัสเซียทำสงครามกับยูเครนแบบสุดตัวและส่งกองกำลังกึ่งทหารเชเชนไปร่วมสนับสนุนปฏิบัติการบุกยูเครนตั้งแต่เริ่มต้นวิทยาลัยแห่งนี้รัมซานคาดิยอฟนั้นเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมาเองเมื่อปี 2556 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA internews ด้วยครับ